นะว่าซื้อโทรศัพท์ iPhone มาทำไม แล้วก็ก็คือ ว่าสวัส
อยากรู้ป่ะห้าสี่สามสองสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
จะอยาก
ยังคง ยังคง สวัสดี ซื้อมาแต่ยังใช้ไม่ได้
อ้าวซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่พี่คำว่าโทรศัพท์ใหม่ใช้กับหนูไม่ได้หนูหนูใช้มาสองพันสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เนี่ยเครื่องที่ที่ไลฟ์อยู่สี่ปี ถ้าเกิดคนละ
ไม่แล้วที่เป็น แล้วที่ไปนั่งเปลี่ยนซิมกับฉันล่ะ
อันนั้นเปลี่ยนซิมไหมไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์
ต่อให้เป็นโทรศัพท์ใหม่แต่ต้องไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตก็เหมือนเดิมมันเป็นค่าไม่ได้
อีโก้ไม่เปลี่ยนไม่จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรอ
ใช่เปลี่ยนโปรเถอะค่ะ
แล้วนี่ที่กระตุกอยู่คือใครอ่ะ